ก็สวัสดีนะผมวันนี้ก็ จะมาทำคลิปนะผมเกี่ยวกับการตัดกล้วยนะครับผมฉบับ บ้านๆและในแบบสไตล์ของผมนะครับผมคือ ในส่วนของผมเองนะผมเลือก กล้วยเครือนี้นะเพราะว่าผมดูจาก ลูกและก็จากเครือแล้วมัน มันได้นะผมคือหวีใหญ่และก็เครือใหญ่นะผม ไปดูไปชมกันนะผมว่า ผมตัดในฉบับแบบไหนนะครับผม อันดับแรกคือสิ่งที่เรามีเราคือเราต้องมีมีดก่อนครับผม มีดก็ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคือผมถนัดแบบมีดเล่มนี้นะครับผมคือ มีดของผมเอาไว้ใช้ ทำกับข้าวแล้วก็ทำอะไรกินนี่นะครับที่บ้านนะครับ ไปดูกันนะครับผมว่าต้องตัดยังไงนะครับผมคือต้นมันจะอยู่ ตรงกลางตรงนั้นครับผม เนี่ยครับตรงนั้นครับ คือนี่คือต้นฮะ ลักษณะของต้นและเครือนะครับผมนี่ก็อยู่ตรงกลางครับผมเราจะมีวิธีการตัดยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม คือต้องเลือกเอาต้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลามันตัดแล้วมันจะล้ม ลักษณะของการตัดกล้วยนะครับผมล้มไปทางไหน ถ้ามันเอียงไปทางไหนมันจะล้มไปทางนั้นแน่นอนครับแต่ การตัดของผมก็คือ ผมจะต้องตัด มันเอียงไปทางขวาเราก็ต้องตัดตรง ตรงข้างขวานะครับอย่าไปตัดข้างบนนะครับถ้าตัดข้างบนปุ๊บ อย่างเช่นต้นนี้นะมันเอียงมาทางฝั่งขวานะครับเหมือนอยู่หน้ากล้องอย่างนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับแต่ถ้าเราไปตัด ข้างซ้ายปุ๊บมันจะล้มแล้วก็กระแทกลงดินทันทีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เครือกล้วยมันหนักนะครับ เราต้อง ใช้วิธีการตัดแบบ ตัดให้มันงอลงแบบเบาๆนะผมนิ่มๆเบาๆนะครับผม ไปดูกันนะครับ พอให้มันเอียงนะครับผมได้ระยะมือที่เรา ยืดจับถึงนะครับเนี่ยครับมันจะค่อยๆนั่นนะครับ เราก็ดึงให้มันห่างจากต้นนี้ไว้นะครับผม ดึงออกมานะครับเนี่ยครับ มันจะโดนต้นกล้วยต้นใกล้ๆนะครับเนี่ยหักครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับผม ให้มันห่างแล้วเราก็ตัดออกครับเนี่ยครับ ดูกล้วยเครือนี้นะครับผม ก็ เนี่ยครับ ดูเครือนี้นะครับจากตัวผมนะครับ ใหญ่สุดยาวมันใหญ่นะครับเครือใหญ่แล้วก็ยาวด้วยสูงประมาณ ครึ่งช่วงตัวผมแล้วก็จะประมาณห้าสิบเซนนะครับ หนักนะครับเนี่ย ก็ การตัดกล้วยก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่คือหนึ่งเครือนะครับ แต่เราต้องตัดต้นที่ ที่แบบว่ามันมันล้มแล้วเราต้องตัดทิ้งนะครับผมเพื่อจะให้ ลูกอ่อนที่อยู่ ตรงข้างล่างนี้นะครับ ได้ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆคือเราต้องตัดทิ้งนะครับ ทิ้งไปนะผม ส่วนใบมันเราก็ไปลองกล้วยนะ ก็จะได้ เครือที่สวยงามแล้วก็ กล้วยเราก็จะไม่เปื้อนดินครับ เพื่อจะได้ให้กล้วยเราสวยงามนะครับ ก็ นะครับผม นี่นะครับจะได้กล้วยที่ว่า รองใบไว้อย่างสวยนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมต้องตัดออกก็คืออย่างนี้นะครับผมตัดให้ขาด ตัดให้ขาดออกจากต้นนะครับ แล้วก็จะมีลูกน้อยอยู่ข้างล่างนะครับผม มันจะได้ขึ้นนะครับ อย่างเช่น อย่างต้นอย่างเงี้ยครับ ลูกเขาจะได้กินแบบเต็มที่นะครับผม ถ้าเราค้างไว้นะครับ มันก็จะแตกออกข้างบนนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ รับชมคลิปนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับท่านผู้ชมนะ กับวิธีการตัดกล้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ